เปิดเบื้องหลัง เด้งคู่ พี่ต่อ น้องโจ๊ก หลังพบนายก นั่งแถลงข่าว กอดเอวเคลียร์ใจกัน เดือดสนั่น สำนักปทุมวัน เมื่อทีมทนายความของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบตร ได้แถลงชี้แจง กรณีศาลอาญาได้ออกหมายเรียก มารับทราบข้อกล่าวหา เกี่ยวกับการฟอกเงิน หลังพบความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดีเว็บพนัน บี เอ็น เค Master ทั้งนี้ได้มีการออกมาระบุถึงเส้นทางการเงินของนางสาวพิมพ์วิไลหรือแหม่ม ผู้บริหารเว็บพนัน โอนถึงนายตำรวจคนอื่นๆ เกือบ สามสิบ ราย ตั้งแต่ยศพลตำรวจตรีถึงดาบตำรวจ โดยล้วนมาจากเส้นทางการเงิน ชุดเดียวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ แต่ไม่มีการออกหมายจับในส่วนอื่น และพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ในฐานะผู้ต้องหาในคดีของมินนี่ ได้มาร่วมถึงความเชื่อมโยงในเส้นทางการเงินของนางสาวพิมพ์วิไลหรือแอดมินเว็บ บี เอ็น เค Master ซึ่งพบว่าในแถวหนึ่งพบความเชื่อมโยงไปยังบัญชีของนายพล และสาเหตุที่ตกเป็นผู้ต้องหาสืบเนื่องมาจากการที่ตนนั้นได้ทำสำนวนคดีเป้รักผู้การในจังหวัดชลบุรีเรียกรับเงินเว็บพนันกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยการสืบสวนในครั้งนั้น พบว่ามีพันตำรวจเอกดอเด็กมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำผิดกฎหมาย และยังมีธุรกรรมทางการเงินไปยังบุคคลอื่นอีกหลายราย โดยจำนวนหนึ่งพบเป็นตำรวจหญิงสองนายที่มีความสัมพันธ์กับตำรวจระดับสูง รวมถึงการทำคดีกำนันนก ซึ่งสาเหตุที่ตนออกมาพูดในครั้งนี้ ถือเป็นจังหวะและโอกาส ตอนนี้ไม่กังวล แม้จะเกิดอะไรขึ้น ก็พร้อมน้อมรับ ต่อมา บิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ได้ออกมาระบุ หากมีข้อมูลจริง ก็ขอให้ออกมายืนยัน รวมทั้งที่มีการกล่าวอ้างว่า มีการจ่ายเงินให้กับนายพลต่อเต่าและเครือญาติ ก็จะต้องมีการตรวจสอบเช่นกัน พร้อมว่าหากมีข้อมูลขอให้เปิดเผยออกมาเลย เพราะหากมีความผิดจริง ก็จะดำเนินการไม่ละเว้น เพราะการพูดแบบนี้ถือว่าเป็นการด้อยค่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมนั้น เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกำลังกลายเป็นการสร้างรอยร้าว ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำเวลา สิบเก้า นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มีนาคมนั้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เดินทางไปพบ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่สำนักงานผบตร.
และปิดห้องเคลียร์ใจกันสองต่อสองไม่มีบุคคลอื่นโดยใช้เวลาพูดคุยกันประมาณสองชั่วโมงก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะเดินทางออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งบทสนทนาที่เกิดขึ้นภายใต้เวลาสองชั่วโมงนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดว่าการเจรจาต่อรองเคลียร์ใจในเรื่องคดีเกี่ยวกับเว็บพนันหรือไม่และกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่นำไปสู่การลงนามคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยที่สำนักนายกรัฐมนตรี ทางด้านนายกเศรษฐาได้เผยสาเหตุที่สั่งเด้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กได้แจ้งเหตุผลด้วยตัวเอง ตั้งกรรมการสอบสวนซ้ำนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์หลังเซ็นคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีและได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์รองผบตรรักษาการว่าอย่างที่ทราบกันว่ามีประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ราชการเรื่องคดีความทั้งหลายซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้ไม่มีการแทรกแซง ต้องย้ำว่าทั้งสองท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปด้วยความสะดวกดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่ไม่มีการก้าวก่าย จึงมีการโอนทั้งสองท่านมาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีชั่วคราว เป็นระยะเวลา หกสิบ วันเพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบเรื่องที่มีข้อขัดแย้งทุกเรื่องทุกคดีที่มีการกล่าวหากันให้แล้วเสร็จ โดยในวันนี้ตนจะมีการลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจำนวนสามคน ทั้งนี้การแต่งตั้งโอนย้ายมีผลทันทีและยืนยันว่าเป็นการย้ายชั่วคราวไม่ได้เป็นการลงโทษทุกขั้นทุกตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิม เมื่อถามว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงประกอบด้วยใครบ้างนายกได้กล่าวว่าเป็นตำรวจเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและมาจากสำนักเลขา ทั้งนี้การเรียกทั้งสองคนเข้ามาพูดคุยเมื่อช่วงเช้าก็เพื่อแจ้งเรื่องนี้และอธิบายพูดคุยว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงที่เข้ามาช่วยราชการ ซึ่งทั้งสองคนนั้นได้รับปากว่าจะพยายามไม่พูดอะไรอีกให้ทุกอย่างเป็นตามกฎหมายให้สืบทราบความจริงให้ขบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าโดยไม่มีการแทรกแซงไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายออกมาพูดอะไรอีกแล้ว ซึ่งคิดว่าแต่ละท่านก็เป็นผู้ใหญ่พอแล้วท่านรู้ว่าควรจะพูดหรือไม่พูดอะไร ซึ่งก็มีการแถลงข่าวไปแล้ว ตอนนี้กระบวนการยุติธรรมได้เดินหน้าแล้ว อย่าให้มีการก้าวก่ายล็อบบี้ดีกว่า ทางนี้หลังการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว ก็จะมีการพูดคุยเพื่อให้นโยบายต่อเลย ส่วนการหารือกระบวนการทำงานของคณะกรรมการจะไปหารือกันเอง ตนไม่อยากแทรกแซงหรือชี้นำ เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าความขัดแย้งในวงการตำรวจจะเรียบร้อย นายเศรษฐาได้กล่าวว่า ตนก็ปฏิบัติตามหน้าที่รัฐธรรมนูญทุกประการ ไม่ได้สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้ แต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะได้เดินไปข้างหน้าได้ มีหน้าที่ในการดูแลประชาชน ตนเชื่อว่าทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากครบ หกสิบ วันแล้ว กรรมการทั้งสามคน ซึ่งตนไม่อยากไปชี้นำอะไร แต่หากครบ หกสิบ วัน ผลพิจารณาคดีออกมา แล้วกระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่มีการแทรกแซง ก็จะพิจารณาโยกย้ายกลับมาได้ เมื่อถามว่าตอนที่แจ้งเรื่องการเข้ามาช่วยราชการ บิ๊กต่อมีท่าทีอย่างไรบ้าง นายกเศรษฐาได้กล่าวว่า หลังจากแจ้งรายชื่อคณะกรรมการให้กับทั้งสองฝ่ายทราบ แน่นอนว่ามีความไม่สบายใจ แต่ก็ยอมรับ และถือว่าคนที่มาเป็นกรรมการ นั้นมีความเป็นกลาง จึงยอมรับดี และตนเองนั้นก็ไม่ได้มีธงว่าต้องตัดสินออกมาอย่างไร วันนี้ต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แถวสอง แถวสาม ก็อาจจะเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะทำให้การทำงานไม่เต็มสภาพ นี่คือสิ่งสำคัญมากกว่า ดังนั้นการเอาคู่ขัดแย้งมาช่วยราชการที่สำนักงานนายก ทุกฝ่ายจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ ปัญหาพี่น้องสำคัญที่สุด อาทิ บ่อนการพนัน หนี้สิน เมื่อถามว่ามีการพูดถึงนายพลต่อเต่า ทำไมถึงเจาะจงเป็นคนนี้ไม่เป็นคนอื่น นายเศรษฐาได้กล่าวว่า ตนไม่อยากจะไปพูดต่อ จะเป็นการก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรม อย่างที่บอกไม่อยากให้ปรากฏชื่อพวกนี้ขึ้นมา กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปได้ ไม่มีการแทรกแซง ล็อบบี้ ให้เกิดขึ้นดีกว่า เราทุกคนจะได้สบายใจว่ากระบวนการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งตนไม่สบายใจที่ทำแบบนี้ แต่ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเอาผู้ที่มีความขัดแย้งออกไปก่อน ให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีวันนี้เกิดขึ้น นายกเศรษฐายังได้กล่าวต่ออีกว่า ให้กระบวนการยุติธรรมนั้นได้เดินหน้าต่อไป แล้วทั้งสองท่านก็จะได้สบายใจว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนอะไรแล้วเพราะถูกโยกมาช่วยงานที่สำนักนายกแล้วไม่มีใครกล่าวหาท่านได้ว่าแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมที่ตนทำแบบนี้ก็เพื่อปกป้องท่านทั้งสองคนยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลงโทษท่านทั้งสองยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เมื่อท่านผ่านการถูกตรวจสอบแล้วไม่มีมลทินก็จะสามารถกลับเข้ามาได้อย่างสง่างาม